เพื่อนๆคนไหนกำลังประสบปัญหาความร้อน ซี พี ยู กันอยู่หรือเปล่าครับ หรือแม้แต่ใช้ ซี พี ยู ตัวแรงๆ แล้วมันร้อนเหลือเกินเนี่ยฮะ วันนี้ ADBIG มีชุดระบายความร้อนตัวจบตัวสุดจากทาง Corsair มาให้ได้ดูกันนะครับ นั่นก็คือตัวชุดน้ำ เอช หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ RGB Pro XT ครับ ในราคา ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทที่มีฟีเจอร์เยอะแยะมากมาย ทั้งความเย็นความสวยและความเจ๋ง เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ นี่แหละฮะ คือชุดน้ำ สาม ตอนจากทาง Corsair ครับ ในซีรีส์ RGB Pro XT ครับสำหรับซีรีส์นี้นะฮะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นครับ เป็นขนาด สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตร สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตร และ สามร้อยหกสิบมิลลิเมตร ไล่มาตั้งแต่ตัว เอช หนึ่งร้อย ไอ เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ และตัวนี้คือ เอช หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ RGB Pro XT ไม่รู้จะตั้งชื่อให้ยาวทำไมนะ แต่แต่นะฮะชุดน้ำตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดน้ำที่ High Performance มากๆเลยนะครับสำหรับชุดน้ำตัวนี้อย่างที่เห็นกันแล้วนะฮะว่าเป็นชุดน้ำในรูปแบบของชุดน้ำสามตอนนะฮะ พัดลมก็เป็นพัดลมตัวท็อปที่สุดของ Corsair ที่มีเลยก็คือเจ้าพัดลม เอ็ม แอล Series นะครับพัดลมตัวนี้ ที่ใส่มาให้มีจำนวนสามตัวเนี่ยแค่ตัวพัดลมนะอันเดียวนะฮะพัดลมเดี่ยวๆตัวเดียวก็พันกว่าบาทแล้วนะครับใส่มาให้ถึงสามตัวกันเลยโดยพัดลมที่มาในตัวชุดน้ำตัวนี้ครับข้อดีของมันคือเป็นพัดลมที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานในการเป่าหม้อน้ำโดยเฉพาะครับนอกจากนี้นะฮะการดีไซน์ของตัวกล่องนี่โอ้โหสวยงามตามสไตล์ Corsair มากสีสันสดใสเป็นสีเหลืองดำนะครับเราก็จะเห็นตัวพัดลมตรงนี้ตัวชุดระบายความร้อนที่เป็นตัวหม้อน้ำก็จะอยู่ด้านหลังพัดลมแล้วก็จะมีตัวปั๊มนะครับกับตัวบล็อกจะเป็นสี อาร์ จี บี ซึ่งควบคุมได้ สิบหก เม็ด สิบหก ดวงนะครับผ่านซอฟต์แวร์ iCUE นั่นเองนะครับแพ็กเกจเป็นแบบนี้เนาะเปิดกล่องออกมานะครับก็จะเจอกับ ตัวชุดน้ำอยู่ด้านในนะครับราคาของชุดน้ำตัวนี้ฮะ ไม่แพงมากนะถ้าเทียบกับคุณสมบัติที่เขามีมาให้ถึงสามตอนราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับไม่ว่าจะเป็น Intel นะครับ Socket เอ เอ็ม โฟร์ Threadripper นะครับ Socket ที่เป็นตัว สองศูนย์หกหก นะครับหรือแม้แต่ Socket ปัจจุบันของ Intel ก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี ทู ก็ใช้ได้นะครับอุปกรณ์ที่เขามีมาให้นะฮะบอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับไล่เรียงมาจากพัดลมก่อนดีกว่า นี่พัดลมตัวที่หนึ่ง พัดลมตัวที่สองนะครับพัดลมตัวที่สามเนี่ยผมอยากได้พัดลมมากๆมันแพงอย่างที่บอกนะตัวเป็นพันเลยนะ <laughs> นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ในส่วนของตัวขายึดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Intel เอ เอ็ม ดี ทั้งรุ่นปกติและก็รุ่น Workstation ที่ใช้กันนะครับอันนี้เป็นสกรูน็อตนะครับแน่นมากแพ็กเกจแบบนี้เลยนะฮะ และสุดท้ายครับตัวชุดน้ำสามตอน นี่อยู่อย่างนี้แล้วนะครับ บึ๊บ ข้างในมีอะไรอีกไหมข้างในก็จะมีสายนะครับ ถ้าเรียกแบบบ้านๆก็คือ Corsair Link นั่นแหละสาย Corsair Link นะฮะหรือว่าง่ายๆคือสาย ยู เอส บี นะครับซึ่งด้านหนึ่งเป็น Micro ยู เอส บี อีกด้านหนึ่งจะเป็นหัวต่อ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ลง Motherboard เพื่อควบคุมไฟนะครับอ่ะหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วในกล่องนะครับนี่สำหรับตัวชุดน้ำนะครับสามตอนตัวนี้เขาเป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งออกมานะฮะมันจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ ซี พี ยู แรงๆตั้งแต่พวก Core ไอ ห้า ที่เป็น K เค เอฟ หรือแม้แต่ Ryzen ที่เป็นตัว X นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนนั่นเองแต่ผมมองว่าถ้าจะใช้ชุดน้ำสามตอนตัวที่เหมาะสมที่สุดต้องเป็นพวก ไอ เจ็ด ไอ เก้า หรือ Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า แบบนั้นไปเลยนะฮะแต่คนที่ใช้ ซี พี ยู กลางๆก็ใช้ได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้นะครับเราพาไปดูในส่วนของตัวหม้อน้ำกันก่อนนะครับตัวหม้อน้ำของเขาจะเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับขนาดก็เท่ากับพัดลมสามตัวนะครับพัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรหรือสิบสองเซนติเมตรจำนวนสามตัววางเรียงกันนั่นเองนะครับตัวหม้อน้ำจะสามารถใส่พัดลมได้สองด้านนะครับนี่ก็คือด้านในนะครับและด้านนอกนะครับเป็นอลูมิเนียมเนาะก็จะมีในส่วนของครีบระบายความร้อนต่างๆเรียงกันเป็นฟินทีๆแบบนี้นะครับน้ำก็จะไหลอยู่บริเวณด้านในเวลาเราเสียบใช้งานนะฮะมีโลโก้ Corsair โครเมียมตรงนี้ระบุเอาไว้นะครับตัวหม้อน้ำดีไซน์ค่อนข้างสวยเพราะว่าเป็นแบบเหลี่ยมนะครับจะเป็นยุคสมัยใหม่ที่เป็นแบบ modern นะครับทำให้เวลาใส่ก็เสริมความหล่อของตัวเครื่องได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับตรงนี้ จะเป็นในส่วนของ ตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มของ Corsair อย่างที่ผมแจ้งไปคือมีไฟนะครับเป็น อาร์ จี บี อยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบหก ดวงสามารถ control ผ่านซอฟต์แวร์ iCUE ได้นะครับ cold plate นะครับหรือหน้าสัมผัสของตัวบล็อกน้ำนะครับจะเป็นทองแดงนะครับมีทาซิลิโคน high performance เอามาไว้ให้แล้วนะครับไม่ต้องไปทานะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปลบออกเพราะมันดีอยู่แล้วนะครับขาที่ใส่มาให้จะเป็นขา Intel หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับใส่ได้ทั้ง หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ปกติและ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง เลยนะครับถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนขาก็ดึงสลักตัวนี้ออกมานะฮะเราสามารถเปลี่ยนได้เพื่อใช้เป็นขา เอ เอ็ม ดี อะไรต่างๆได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของ สายยางนะครับสายยางถ้าสังเกตดูให้ดีจะสังเกตเห็นว่าสายยางของชุดน้ำตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายยางที่ค่อนข้างเล็กนะครับท่อแบบเล็กเพื่อบีบน้ำให้มันแรงขึ้นแล้วก็จะมีการหุ้มสายที่เป็นสายถักมาด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้มันหักงอนะครับไม่ให้สายมันหักนะครับแบบนี้อีกหนึ่งอย่างที่เป็นข้อดีของสายตัวนี้นะครับก็คือด้วยความที่มันเล็กเนี่ยเวลาเราเก็บสายสมมติเคสปิดเคสเล็กหรือเคส ไอ ที เอ็กซ์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ อะไรต่างๆเวลาเก็บสายสายเล็กมันจะง่ายกว่านะครับนี่ก็เป็นข้อดีหลายๆอย่างของตัวสายนะครับโดยตัวสายจะมีความยาวอยู่ที่สามสิบแปดเซนติเมตรหรือสามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของตัวบล็อกน้ำและตัวหม้อน้ำนะครับอ้อเกือบลืมพูดถึงไปไม่ได้เลยก็คือตัวสายไฟนะครับต้องเสียบนะครับสายไฟเลี้ยง SATA นะครับไม่เสียบมันจะไม่ขึ้นนะครับต้องเสียบตัวนี้ด้วยแล้วก็จะมีสาย Control พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับเป็นตัวควบคุมรอบแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายไฟเลี้ยงสำหรับตัวพัดลมนะครับมีให้สามหัวแบบนี้พอดีเป๊ะนะครับแต่ถ้าคนที่จะต่อพัดลมหกตัว Push Pull นะครับ Push Pull ก็คือพัดลมดันเข้านะครับสามตัวแบบนี้แล้วก็ดันออกนะครับแต่โดย basic แล้วเขาจะเป็นแบบ Push อย่างเดียวก็คือจะไว้ด้านนี้สามตัวเป็นหลักนะครับอ่ะนี่แหละฮะคือตัวบล็อกนะครับในส่วนของตัวพัดลมนะครับก็เป็นอีกจุดเด่นมากๆตัวหนึ่งเหมือนกัน ตัวพัดลมตัวนี้มีชื่อว่า เอ็ม แอล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเป็นพัดลมแบบ Magnetic Levitation นะครับหรือว่าพัดลมที่ใช้มอเตอร์แบบแม่เหล็กนะครับถามว่าดียังไงตัวนี้นะฮะมีเรื่องของแรงดันลมที่เยอะมากก็คือ สี่จุดสอง นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Airflow อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ซี เอฟ เอ็ม นะครับถือว่าเป็นพัดลมที่ออกแบบมาเพื่อการเป่าหม้อน้ำโดยเฉพาะเลยตัวพัดลมก็จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี อะไรนะครับแต่ก็จะเป็นดีไซน์ที่กรอบด้านนอกจะเป็นสีดำแล้วตัวใบพัดลมเป็นสีเทาแบบนี้นะครับหัวต่อเป็นสี่ pin นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม สามารถ control ได้ต่างๆผ่านตัวซอฟต์แวร์ iCUE อะไรได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะให้มาสามตัวด้วยกันนี่พัดลมนะครับเวลาการใช้งานนะครับถ้าความร้อนไม่ได้ร้อนมากตัวพัดลมจะเป็นศูนย์เดซิเบลหรือจะไม่หมุนนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวพัดลมเองและเพื่อป้องกันในเรื่องของเสียงรบกวนเวลาเราใช้งานที่ไม่ได้หนักมากนะครับในส่วนของตัวมอเตอร์แม่เหล็กนะครับที่มาในตัวพัดลมนอกเหนือจากจะเป็นเรื่องของเสียงเงียบแล้วยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับอายุการใช้งานต่างๆได้อีกด้วยนะ อ่ะส่วนวิธีการที่จะติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอให้ได้ดูกันนะครับสามารถติดตั้งได้หมดเลยนะครับในทุกซ็อกเก็ต ซี พี ยู ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในส่วนของการใช้งานประสิทธิภาพและความสวยงามกันต่อได้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดน้ำนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยสำหรับชุดน้ำ สาม ตอนจาก Corsair ในรุ่น เอช หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ RGB Pro XT ครับ ใครที่ต้องการความเย็นจากการระบายความร้อนด้วยน้ำ เนียบๆ แรงๆ เย็นๆ และที่สำคัญเงียบด้วย Corsair ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกเครื่องนะครับจะใส่ชุดน้ำสามตอนได้นะฮะ ก่อนจะซื้ออย่าลืมไปดูเครื่องของตัวเองด้วยนะ ว่ารองรับการติดตั้งชุดน้ำสามตอนหรือเปล่า บางทีโอเคแหละ ติดตั้งพัดลมสามตัวได้ แต่สเปซอาจจะไม่พอขอเตือนไว้ก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับสำหรับบางเครื่องที่ไม่รองรับการใส่ชุดน้ำสามตอน ในซีรีส์ Pro XT จาก Corsair ก็ยังมีขนาดที่เป็น สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรและยังมี สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับในรุ่น เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ที่เป็นตัว RGB Pro XT อีกด้วย นี่แหละฮะชุดน้ำเย็นๆจาก Corsair ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจลองไปหวดกันได้จากร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทย ใช้ ซี พี ยู แรงแล้ว อย่าลืมชุดน้ำเย็นๆด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บิ๊กด้วย และอย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ